ความฝันนิมิตอันน่าอัศจรรย์ ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิต ของปุถุชนอย่างเราๆอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทัก ชะตาชีวิตแล้ว ยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทองซึ่งการทำนายความฝัน ในแต่ละตำราอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อย ที่มาที่ไปของศาสตร์ทำนายฝันนั้นๆนะครับ การทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือ ตื่นขึ้นมา จำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้น ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับ อาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันกันลืม จะนำมา ตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยำได้นะครับ หรือให้ใกล้เคียงได้มากที่สุดนะครับ หากเอ่ยถึงความฝันซึ่ง ความหมาย เกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิต แต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับสภาวะจิตจะล่องลอยวูบหาย ภาพที่เห็นจะเลือนลางไม่ประติดประต่อบางทีก็วกไปวนมา จนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับ แต่สำหรับนิมิตนั้นเป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบ การเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ ซึ่ง ภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิต จึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ดังตัวอย่างเช่นพระเกจิอาจารย์ หลายรูปนะครับพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระวัดป่าต่างๆนะครับซึ่ง จะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิ อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ ตัวกับผมเองนั้นก็สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับ ซึ่งบวช1 พรรษาที่ผ่านมา ได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัสในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับ ซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตเรานิ่งสงบนะครับ จะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับ เหมือนเรานั่งดู ภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับ และเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับรับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลย ในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับ สำหรับ นิมิตนั้น จากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้น เมื่อ ออกจากสมาธิแล้ว ภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริง ก็ จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆ หลายท่านก็ เตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับ เพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ท่านใดที่ฝันถึงจักจั่นหรือเรไรหรือฝันว่าได้ยินเสียงจักจั่นขันในพงหญ้า ตามตำราทำนายทายทักว่ากิจการที่กำลังทำอยู่นั้นจะมีอุปสรรค จะมีผู้คนคอยกลั่นแกล้งทำให้งานล่าช้าออกไป และอาจทำให้เสียเงินเสียทองในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซึ่งดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ตกต่ำ ดังนั้นท่านไม่ควรเสี่ยงโชคหรือไว้ใจใครมากเกินไป ท่านใดที่ฝันว่าจุดไฟติดง่ายและลุกโชติช่วง ตามตำราทำนายทายทักว่า คนที่แต่งงานแล้วจะได้บุตรแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ และถ้าฝันว่าจุดไฟแล้วดับ ดับแล้วจุดใหม่ แล้วดับอีก ตามตำราทำนายทายทักว่า บุตรที่อยู่ในท้องจะแท้งหรือคลอดยาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 40 54 64 464 540 ท่านใดที่ฝันว่าถูกจับหรือถูกจองจำ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะพ้นเคราะห์หรือจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 75 76 275 576 577 ท่านใดที่ฝันว่าตนเองนั่งจับเจ่าคนเดียวในที่เปลี่ยว หรือในห้อง แต่ลำพังเพียงคนเดียว ตามตำราทำนายทายทักว่าจะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่หรือโดนย้ายที่ทำงาน ดังนั้นสถานของท่านในยามนี้อยู่ในช่วงตกต่ำของชีวิต ไม่ควรทำการเสี่ยงโชคหรือทำมาค้าขายติดต่อกับใคร เพราะจะทำให้เกิดหนี้สินขึ้นได้ในระยะนี้ ท่านใดที่ฝันว่าได้รับของขวัญเป็นแจกันคู่ หรือได้ลูบคลำจับต้องแจกันใบงาม ตามตำราทำนายทายทักว่าถ้าเป็นชายโสดจะได้พบเนื้อคู่ ถ้าเป็นหญิงโสดจะมีผู้มาสู่ขอ ถ้าเป็นผู้มีครอบครัวแล้วจะได้บุตรหัวแก้วหัวแหวน เป็นศรีสง่าแก่วงศ์ตระกูล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 27 77 79 279 779 ท่านใดที่ฝันเห็นจานชามหรือถ้วยจานหรือได้จับต้องตามตำราทำนายทายทักว่า หากเป็นคนมีครอบครัวแล้วจะได้บุตร หรือไม่ก็มีสัตว์เลี้ยงนำโชคเข้ามาอยู่ในบ้าน หรือไม่เช่นนั้นท่านจะได้การงานหรือการค้าขายที่เป็นหลักแหล่งที่ดี กิจการดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 77 78 79 779 789 ท่านใดที่ฝันว่าได้ดอกจำปีหรือดอกจำปาตามตำราทำนายทายทักว่าเป็นความฝันดี ท่านผู้ฝันจะได้รับความสุขจากชีวิตภายในครอบครัว หรือท่านจะได้รับโชคลาภในหน้าที่การทำงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 78 26 287 875 887 ท่านใดที่ฝันเห็นฉมวกหรือสามง่ามแทงปลา หรือได้จับฉมวกตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับโชคทางการงานหน้าที่ที่ดีขึ้น ถ้าเป็นการค้าขายจะได้รับผลกำไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าใช้ฉมวกแทงปลาได้ในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้โชคลาภจากการพนันหรือการเสี่ยงการลงทุน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 33 37 38 887 338 937 ท่านใดที่ฝันเห็นงานฉลองหรืองานมงคลที่มีฝูงคนไปร่วมอยู่ในงานมากๆตามตำราทำนายทายทักว่า ถ้าผู้ฝันเป็นคนฐานะยากจน จะยิ่งยากจนลำบากลงไปอีก ถ้าผู้ฝันเป็นคนมีฐานะดีหรือมีกิจการค้าขายที่ดี หรือกำลังอยู่ในความรัก ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับผลสำเร็จสมประสงค์ทุกประการตามที่หวังไว้ตามที่ใจปรารถนา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 92 93 95 292 893 595 ท่านใดที่ฝันเห็นฉลองพระบาทหรือรองเท้าของพระเจ้าแผ่นดิน หรือเป็นสัญลักษณ์ของรูปรองเท้ากษัตริย์ตามที่นึกคิดในฝัน ตามตำราท่านทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับโชควาสนาจากผู้ใหญ่มีอำนาจส่งเสริมหรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 88 89 889 809 966 288